สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาอัปเดตการก่อสร้างสะพานยกระดับที่จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็มีการก่อสร้างถนนสี่เลนที่แยกที่เลยนิคมอุตสาหกรรมตรงเครือสหพัฒน์เข้าไปนะครับ เป็นเส้นจากป่าสักไปถึงแยกสปุงแล้วก็ไปแม่ขานไปดอยหล่อนะครับ ติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงข้างหน้าก็จะเป็น ทางข้ามรถไฟนะครับ จุดนี้เป็นทางข้ามรถไฟ แล้วก็มี เครนมีปั้นจันสี เขียวเนี่ยนะครับ อยู่ทางขวามือ แล้วก็มีดินนะครับเอามาวาง นี่ดินทางขวามือเนี่ยนะครับ ดินขนาดใหญ่เลยวางฐาน ด้านหน้าตรงแยกป่าสักก็มี เสาตอม่อนะครับ เสาตอม่อขนาดใหญ่ ก็ความคืบหน้าประมาณนี้นะครับ ตรงแยกป่าสัก ตรงนี้ก็เป็น เลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองไปแยกสปุง ไปแม่ขานที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะครับ มาเส้นนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงสิ้นสุดถนนสี่เลนตรงนี้กำลังก่อสร้าง ถนนสี่เลนนะครับ เพิ่มเติม จาก ตรงนิคมอุตสาหกรรมเครือ เครือสหพัฒน์เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับสองข้างทางกำลังมีการปรับเพื่อก่อสร้างเป็นถนนสี่เลนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มาอัปเดตการก่อสร้างสะพานยกระดับของลำพูนนะครับ ตรงแยกดอยติข้ามทางรถไฟแล้วก็ตรง แยกป่าสักนะครับ มีความคืบหน้าพอสมควรทีเดียวท่านผู้ชม มีการก่อสร้างมีเสาตอหม้อมีการวางฐาน คืบหน้าเยอะทีเดียวครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ตอนนี้ผม เดินทางช่วงเช้าหน่อยนะครับ มาถึง แยกดอยติแล้วนะครับ ติดไฟแดงพอดีนะครับ ดู barrier ที่กั้นถนนด้านทาง ขวามือนะครับท่านผู้ชม นี่คือแยกดอยตินะครับ ตรงนี้คือแยกดอยตินะครับตรงไปก็จะเป็นไปลำปางถนนหมายเลขสิบเอ็ด นะครับ ข้างหน้าก็มีเครื่องจักรสีเหลืองนะครับโอ้ขนาดใหญ่เลยท่านผู้ชม ทางซ้ายมือนะครับ มีเครื่องจักร มีเครื่องวาง นี่เอามาวางแล้วครับท่านผู้ชมสังเกตทางซ้ายมือนะครับ เสาตอหม้อนะครับ เสาตอหม้อขึ้นแล้ว สะพานยกระดับ ถนนดอยติลำพูน ตรงข้างหน้าก็จะเป็น ทางข้ามรถไฟนะครับจุดนี้เป็นทางข้ามรถไฟ เนี่ยแหละครับทางข้ามรถไฟนะครับจุดนี้ เสาตอหม้อขึ้น เด่นเลยนะครับ แล้วก็มี เครนมีปั้นจันสี เขียวเนี่ยนะครับ อยู่ทางขวามือ แล้วก็มีดินนะครับเอามาวาง มีดินพูนขนาดใหญ่นะครับ วางฐาน นี่ดินทางขวามือเนี่ยนะครับดินขนาดใหญ่เลยวางฐาน ด้านหน้าตรงแยกป่าสักก็มี เสาตอหม้อนะครับเสาตอหม้อขนาดใหญ่ ก็ความคืบหน้าประมาณนี้นะครับตรงแยกป่าสัก ตรงทางข้ามรถไฟแล้วก็แยกดอยตินะครับ ตรงนี้ก็เป็น เลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองไปแยกสะปุ๋ง ไปแม่ขานที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะครับมาเส้นนี้ได้เลย แล้วก็มีความคืบหน้าอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมถนนเส้นนี้แหละครับ เอ่อมีการก่อสร้างถนนสี่เลนเพิ่มเติมนะครับ เดิมเนี่ยมันถึงประมาณเครือสหพัฒน์ นะครับเนี่ยไปป่าซางยี่สิบบ้านโฮ่งสี่สิบสันปะตองสามสิบเจ็ดเนี่ยแหละครับ ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูความ คืบหน้าการก่อสร้างถนนสี่เลนของเส้นนี้นะครับ ไปแยกสะปุ๋งกำลังทำเพิ่ม ก็ถ้าไปชนแยกสะปุ๋งได้สี่เลนก็ทางสะดวกขึ้นนะครับที่เหลือก็จากแยกสะปุ๋งไปแม่ขาน ก็ เป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับ ชมครับเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงสิ้นสุดถนนสี่เลนตรงนี้กำลังก่อสร้าง ถนนสี่เลนนะครับเพิ่มเติม จาก ตรงนิคมอุตสาหกรรมเครือ เครือสหพัฒน์เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับสองข้างทางกำลังมีการปรับเพื่อก่อสร้างเป็นถนนสี่เลนนะครับ ถ้าถนนจากแยกป่าสัก แล้วครับไปแยกสะปุ๋ง ถ้าได้สี่เลนตรงนี้ถนนเลี่ยงเมืองลำพูนก็มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองลำพูนจากแยกท่าจักรนะครับไปโรงพยาบาลนะครับ ไปด้าน ตะวันตกนะครับตะวันตกของลำพูนก็เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมมาเหมืองง่าแล้วก็อ้อมมาที่ถนนหมายเลขสิบเอ็ดท่านผู้ชมดูตรงนี้มีรถจักร เอ่อมีเครื่องจักรนะครับมีรถยนต์นะครับ เนี่ยสองข้างทางก็ได้รับการปรับ ขุดดินเพื่อทำถนนสี่เลนแล้วนะครับ นี่คือความคืบหน้าในการพัฒนาเมืองลำพูน ตอนนี้ถนนถ้าตรงนี้เสร็จก็ถือว่าอ้อมเมืองลำพูนรอบตัวเมืองก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับก็คงต้องใช้เวลา ในการทำงานในการก่อสร้าง ช่วงนี้งานก็น่าจะมีความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นช่วงของ หน้าแล้งพอดีนะครับไม่มีฝนเครื่องจักรก็ทำงานเต็มที่ทำงาน โอ ที ทำงานอะไรก็เต็มที่นะครับ ตอนนี้คนงานน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าช่วงโควิดก็งานการหายาก คนงานก็ ผู้รับจ้างก็น่าจะเต็มที่นะครับ ตอนนี้ยังเป็น เอ่อมีร่องรอยการขุดดินสองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ รู้สึกว่าทำหลายกิโลทีเดียวนะครับ ดูนะฮะผมจะถ่ายดูว่ามันจะไปสิ้นสุดณจุดไหน คืองานก่อสร้างเท่าที่สังเกตดูนะครับเขาจะทำเป็นช่วงๆนะครับ คงไม่ทำยาวตลอดสายก็คงจะเกี่ยวกับเงินงบประมาณในการ ก่อสร้างและจ้าง สิ้นสุดโครงการแล้วครับท่านผู้ชม สิ้นสุดโครงการเห็นป้ายสิ้นสุดโครงการนะครับจุดสิ้นตรงนี้ ก็คงทำทีละช่วงทีละช่วงไปนะครับตามงบประมาณที่มี ประมาณกิโลเมตรที่สิบหกนะครับของป่าซาง มาถึงชื่อหมู่บ้านเดี๋ยวข้างหน้ามีชื่อหมู่บ้านนะครับ มาถึงบ้านหนองท่าครับท่านผู้ชม จากเครือสหพัฒน์มาถึงบ้านหนองท่าครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับนี่คือความคืบหน้าของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดลำพูนครับติดตามในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนแต่เหมือนญาติมี เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม